I am finally free. Run away, run away. I'm attack. Run away, run away. Go chase yourself. Run away, run away.
สวัสดีครับผมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กับรายการ DarkNet TV เหมือนเดิมครับผมวันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดี
เราจะมารับคนเข้ากิลครับโปรโมทกิลนั่นเอง เราอยู่กับกิล อะไร
เพนนิดเทสผมเพนนิดเทสหัวจั๋วหัวจู
เพนนิดเฮดนะครับผมกิล
หัวจั๋วหัวจูหัวจู
ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยก็
หัวจู
แปล
หัวจู
หัวจูมันเอ้ยหัวควยหัวควยครับผมหัวควยหัวควย
หัวควย หัวควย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 
ก็นะครับผม ก็ใครก็ตอนนี้รับ สมัครพลพรรค หัวควยเข้ากิวครับผมเข้ากิวหลายอัตราหลายอัตราครับผม
เขาคิวหัวควยเขาคิว
เอาไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็นะครับผม
เอาเขาคิว85บวกมีเซ็ตนะครับผม
นี่ครับ ครับผม85รับคนเข้ากิวนะครับผม85บวกมีเซตครับผมกาลีน่าบวกใหม่นะครับผมเอาแลกรหัสเหรอ ไม่แลกไม่แลก
โอ้ยกูลืมพิมพ์อ่ะ
85บวกนะครับผม และต้องมีกาลีน่าบวกทอล์กแล้วก็เซตนะครับอย่าลืมครับ
เซตครับผมมีเซตพร้อมแล้วผมถ้าเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักจะรับพิจารณาเป็นพิเศษนะครับผมขอเฟซขอเบอร์ด้วยครับผม
โอ้ยไอ
ตามนั้นนะครับผมตามนี้
คีมอเอ้ย นี่ครับผมแนะนำตัวหน่อยดีกว่าผม นะครับผมหัวกิวชื่อชัยส่วน นี่ไอสองดาวสองดาว
ผม ลองกิวเดี๋ยวผมลองกิวซิเต้นะครับผม
นะครับผมไอส่วนหนึ่งดาวเอ้ยไอพี่บิ๊ท
ครับ
พูดมาดิ
ผมหนึ่งดาวนะครับชื่อบีครับ
พี่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างอะเหลืองไหมเหลืองบ่อยไหม
เรื่องโพ่ง
<laughs> นะครับผมก็ รับคนเข้ากิวด้วยนะครับผม
เข้าคิวนะครับผมไม่มีอะไรมากตรงเข้าคิวครับผม
ครับผมก็กิวเราก็ไม่มีอะไรมากครับอยู่อย่างชิลๆสไตล์พลหัวโจนะครับก็ว่างๆกัน1858เรื่อยๆแล้วก็
คิวครับผม
อารีนาก็ลงแบบเป็นทีมครับผมก็ทีมผม
เป็นทีมผมส่วนใหญ่จะเน้นลงไฟกับ33ครับผม
ครับก็ ส่วนมากเดี๋ยวนี้มันก็แบบบั๊กเยอะนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจมันเราก็เล่นสนุกสนุกของเราแล้วกันนะ ก็
สนุกก็ต้องสนใจอะไรชิวๆทำตัวชิวๆครับผม
ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละครับมาโปรโมทกิล นิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรมากก็ไอ้นี่นะครับนี่
สนิทเทสนะครับอย่าลืมเข้านะครับอย่าลืมนะครับ
ส่วน กิลนี่ดูคนในกิลนี่โอ้โห มีอยู่2หน้านะครับผมส่วนคนที่ on มีกู3คนครับ ก็ตอนนี้ก็
คนออนตัคน
<laughs> ช่วยเข้ามาอยู่กับผมหน่อยแล้วกันนะครับผม
ไอ้เหี้ย
<laughs> ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาสวัสดีทุกท่านวันนี้เราจะมาลงสิบกันโดยพลพรรคคนหัวโจนำทีมโดยใครคิโยคิโยมึงคิโย
สวัสดีอะไรตอนนี้มึงมาเล่นดิ เขาดีกันเป็นชาติแล้ว
เอาแล้วกูขอโทษไอ้เหี้ย
เฮ้ยรีบใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยรอมึงอ่ะไอ้เหี้ยใช้เข้ามาดิ
เอาแล้วเอาไป
รอเฟิร์สก่อนรอเฟิร์สก่อนไอ้
ไอ้เหี้ยออกไปวะไอ้เหี้ยตอน
เอา
เฮ้ยเขาไม่มี
ดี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 
ก่อน เอาไอ้ก่อนใครคี เอา
รอ
ไอ้คีเนี่ยรออยู่เนี่ย
เอาคิโยหาย
โยหายโยหาย
เอาคิโยหายเอากูคีเองมา
อ่ะดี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 เลย
เอาคีแล้วคีแล้วเอาคิโยคิโย
อ่าได้
อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
เอาตอนนี้เราก็รอคิโยนะครับรอคิโย
เร็ว
รอที่โย
แม่แล้วขาดแม่งคนเดียวอ่ะขาดแม่งคนเดียว
ที่โยอีกคนเดียวด้วยอ่ะ ไอ้ที่โย
สโลแกนของเราเพื่อน
สวัสดีนะครับผมวันนี้เราพลพรรคหัวทุยนี่ครับผมนำทัพโดยขี่ก็มีนะครับผมวันนี้นะ
ไม่ใช่
พลพรรคแป๊บหนึ่งไอ้สัตว์กูพิมพ์ก่อนอย่าเพิ่งเดินเย็ดเป็ด
เอาวันนี้ก็คือผมอยู่กับดีเจคิวมีนะครับขอทุยขอทุย
ลุยอ้าวเฮ้ยใครว่าคุย ใครมันบอกคุยวะ
พลพรรคหัวทุยบวก
โว้
เอาสรุปหัวทุยหรือหัวจู
ลุย อีกแล้วเนี่ยคิโยแม่งอยู่หลังสุดอีกแล้วเนี่ย
บวกไอ้สัตว์บวก ไอ้เหี้ยกูถ่ายตามก็
แม่
ถ้าเดินไปนิดไม่ถึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เดินกลับหลังมาก่อนให้กูนำนะ
ทำเหี้ยอะไร เรื่องของมึง
เฮ้ยกูเป็นหัวทัพนะเว้ย
หัวทับไม่ใช่พ่อกู
ไม่ไม่ไม่ทำไมกูรู้สึกไม่ค่อยดี
เปิดร้านอยู่หลังเลย
เหี้ยกูเป็นเฮ้ยค่อยค่อยค่อยเดินแซงอ่ะ
กูรู้สึกไม่ดี กูไป
โอ้
เหี้ย
แล้ว
ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนมีอมตะ
ไม่รู้กูไปแล้วมึงอย่ายุ่งกู
กูกลับแล้วไอ้เหี้ยกลับไอ้สัตว์
ไปแล้ววิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยเว้ย
วิ่ง ไป
ไอ้เหี้ยโดนดิโดนดิโดนดิ
อุ้ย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 
อู้
โอ้ย
อู้อู้ไข่ดันเลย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 นี่ไข่ดันเลย
อู้อู้ วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วไป โอ้ยกูไถหนีแล้วไถหนีไปไป
ไม่รู้ไม่ไป
รอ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 
โอ้ยเหี้ยปอน
โอ้ย
โหล
โหลเหี้ยมึงพูดตั้งนานคนเดียวตั้งนานนะเดี๋ยวมึงอะ โอ้ยโอ้ยเจอเอามาตะวิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ฮัลโหล
หัวทุย
ไอ้เหี้ยแม่งกูหลุดอ่ะ
โอ้
เอ้ยกูเอ้ยกูเ
ไอ้เหี้ย
ไอ้
จอแมวกูเจอแมวอุ้ยแมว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 รู้จักสาย
ยัง
แมวไอ้เหี้ย
ผิวอะไร
ฝากตัวรับใช้นะ
มึงก็ตายเหี้ยตายมึงมันก็เลยเสร็จ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้วมันโอ้มึงไม่ โอ้ย
อู้อู้
ตายตายแล้วตาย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 
อื้อกระทืบแล้วอุ้ยตายห่าเลย
เอา
เอาละครับตอนนี้เอ้ยโอ้โห
โอ
ช็อกโกแลต้ แหม อะไรเนี่ย โอ้โหเจาะ เอาพูยังไง เอาตู้เข้าเสาเข้าเสาเสาดิเสา
โอ้ย
เปลี่ยน
เรียบร้อยละ
เสาดิเสาไอ้ซิกไอ้ซิกไอ้เหี้ยซิกไอ้
ตัวเสาดิเสา
โอ้ยไม่ข่าวได้ไง
เหี้ยซิกตายตายโอ้ไอ้เหี้ยมึงเข้าเสาดิ
โอ้กิวเดียวไอ้ตู้เข้าเสาดิตู้
มึงเข้าเสาดิโอ้ยไอ้ตบดิตบมัน
ตู้ไอ้สัตว์ตู้เข้าเสาดิ
เออ
ดิตบมันดิ
ตู้
ไอ้สัตว์เข้าเสาดิเข้าเสา
เสา
ตู้ไปเสาตู้ไปเสา
ไอ้เชี่ย
ไอ้ควาย โอ้กูเจอไอ้กระทิงครับอยู่หน้าสุดเลยไม่ใช่วะใครวะ
เอ้ยไม่กูว่าเจอคิวไหนก็
เฮ้ย
ดวงกุดเหมือนกันเพราะเราแชมป์กันมาแล้ว
เรายื้อต้องเอาไอ้เหี้ยมัน
ยิ้มมันยิ้ม
อ้าว อ้าวโอ้โหเอ้ยปล่อยไปเราเอาฮา
มันยิ้ม
นำ ลุย ไป
ยิงไงเหรอ
ไอ้เฮียพวกเฮียโอ้โหมึงดูนี่นะครับ ดูสองตัวเฮียนั่นไปด้านหลังแล้ว
ยิงนั่นยิงไงเหรอ อยากรู้จม
เอาพูดไปก่อนเลยพูดไปก่อนเลย
ยิงไง ไอ้ซานมาช่วยกูไฟก่อนไอ้เหี้ย
ไป มึงจะรีบ แหม่ไม่ช่วยกัน
ไอ้พวกขี้เตา ไอ้พวกขี้เตาไอ้เหี้ยมึงมาเนี่ยไอ้เหี้ยพวก
ทำไมพูดบัฟไปได้กูบัฟไว้เหรียญ5วะ
ตังมา
ตีไปเลย
เฮ้ยได้ข่าวว่าคิโยบอกคิโยจะนำทัพแม่งทำไมมึงไปอยู่ด้านหลังวะ
แต่เอามาตัดมาแม่งหนีกันเถอะดู
มันเสือกเดินเร็วเองควาย
เอ้า
เดี๋ยว
กูเจอ
เฮ้ยเมย์เราอยากเจอเขาเข้ามาใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ท้องอ่ะ
ทีเอ้ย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 แมวอย่างนี้
เฮ้ยก็โอเค ก็โอเคก็ได้อยู่
เอ้ยก็จัดว่าสู้ได้
เฮ้ยเริ่มสู้ไม่ได้แล้ว <laughs> เริ่ม
เริ่มไม่ค่อย work อะ
เริ่ม เริ่มไม่ work แล้ว
มันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้ว
ฝนหัวโจบอก
มันเริ่ม บุกเฮียไม่บุก ไอ้อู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  ว้า ว้า
โอ้ย
วะดูจากสภาพเละเละ
ไอ้เละไอ้สัตว์ หมาอยู่ในดงตีนใบชักไป
หมา หมาเหรอ นั่นแหละ
นะมึง
เลยพ้นหัวโจ
เฮ้ยกินกาเว้ยกินกาโว้ย
เอ้ยสู้ไหวเปล่าไม่ไหวหรอกเชื่อกู
เอ้ยไหวไหวไหว
ไหวเฮียอะไรตายแล้วเนี่ย
ไหวไหว ไหวไหวก็เฮียแล้วไหวก็เฮียแล้ววิ่งดิวิ่งอุ้ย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 
เอ้ยตายไอ้สัตว์ตาย กูตายแล้ว ไอ้มีชุบไหมมีชุบไหม
ชุบเฮียอะไร
มีช่วงอะไรดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ช่วยเฮียอะไร
ไอ้ปูรอดอ่ะไอ้ปูรอดคนเดียวเพียวเลย
ใบพ่อมึงชุบได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
พ่อมึงชุบได้
มึงดูไอ้เหี้ยโอมมึงดูไอ้เหี้ยโอม
ตรงนี้เราเพิ่งไปโอ้โห
กูยังไม่รอดเลย
เอาไอ้เหี้ยโอ้ยแมวโอ้ยแมวโอ้ย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออมึงเห็นตุ่นไหมมึงเห็นตุ่นไหมเดินตุ้มติ้มตุ้มติ้มตุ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 ้มนั่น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 มึงอย่าล้ำมึงอย่าล้ำมามึงอย่าล้ำมาเท่านั้นแหละ
เฮ้ยดูมันพิมพ์ดิดูมันพิมพ์ดิไอจะได้สักกี่น้ำเนี่ยเฮ้ย ไม่ให้เกียรติกันเลยวะ
วอก
ใครไอเฮียไหน
หนึ่งแผลกูได้ทุกน้ำน้ำพ่อมึงไงเหี้ย
ไอ้ผู้อยากมันเห็นผู้
ไอ้ฟู่มันไปไหนวะ
ไอ้ผู้มันออกน้ำไปแล้วเมื่อกี้มันออกทะเลไปแล้ว
กูทำอะไรกูทำอะไร กูทำอะไร ไอ้พวกทะเลอะกูอยู่ทะเล
อะไรไอ้ฟู่
เหี้ยกอนดูดิเป็นก้อนตื่นอะเหี้ยกอนอะ
ลื่นอะเรื่องปกติเว้ย
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยยิงเอื่อยกูด้วยโอ้ยไม่ตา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 ยไม่ได้แดก
โอ้ ย ไอ้ ชัยตายแล้วโอ้ยโอ้ย
ไม่แดกไม่ได้แดกกูหรอกไปแล้ว
กูคิดแตกแล้วคิดแตกไหม
กดสักบาทด้วยสิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกะแกะมาแกะมาโอ้
สัตว์เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้
ไอ้เย็ดเขา40วิว่ะเขา 40วิ
โอ้ยตาย
ย
โอ้ซึ้งเป็นกูกูก็ซึ้ง
อุ้ย เอา
เป็นกูกูก็ซึ้ง
ฟู อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยฟูอยู่บ้าน
ไอ้ฟูมึงอยู่ไหน
โอ้ ไอ้เหี้ยฟูโอ้ไอ้ฟูมึงตีไปไกลๆหน่อยก็ได้ไอ้สัตว์กลัวเขาไม่เห็นไงไอ้เหี้ย
ไอ้ฟูมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ฟูอยู่กลางทะเลไอ้เหี้ย
กลางทะเลเฮียอะไรมึง ฟูมึงกลับไปบ้านมึงตีไปบ้านเขาเว้ยเวิร์ก
เฮ้ยมันเอาทีละเสาอะก่อนเฮ้ยดันไหวดันไหวดันไหว
เฮ้ยมันเอาทีละเสาเหรอ
ก่อน
เฮ้ยกูมีกระต่ายเหี้ยๆอยู่ตัวหนึ่ง
ไอ้ฟูมึงกลับมาช่วยกู
ไม่มีเซ็ต
มีเซน
ดีกว่า
ไม่มีเซน
มีกระต่ายไหมจะเอาใช่ไหมมีกระต่ายไหม
กูมีกระต่ายเหี้ยๆอยู่ตัวหนึ่งเอาไหม แบบ
โอมบอกโอมมีข่าวลูก
เฮ้ยเอ
มันมีกระต่ายไหม
้ยโอบดีมาก
กระต่ายไหม
โอมบอกโอมมีข่าวเอ้
เฮ้ยรอบ
ยกูมีแพนด้านะเว้ย
เฮ้ย รู้สึกว่ารอบนี้จะได้โชว์พลังของเราโอโตบอทแล้วอ่ะเพื่อน
กูมีวานกูมีวาน
เอาจริง มีถึงนั่นเหรอ
เฮ้ยกูมีวานเว้ย
เฮ้ยต้องเอาสักหน่อยปะ
เฮ้ยกูมีวานกูมีวาน
เฮ้ยมึงมีวานมีอมตะไหมมีนั่นแหละไอ้สัตว์ของดี
ไม่มีไอ้สัตว์
เดี๋ยวมีอมตะจริงเหรอ
ฮะก่อนมีปะวะ
ลีโอซีซั่นครับลีโอซีซั่น
มีกู มีมา
เฮ้ยลีโอซีซั่นยังไงอู้
ครับ เอ้ยแมว
เฮ้ยแมวอู้
มีไอ้ขาอุ้ยขาซอยยี่เลย
แมวอู้คีโยหลับนะครับผมยังหวะนี้
ไอสัตว์ไม่หลับได้ไงดูมันทำกับกู
อู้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 
อุ้ย เฮด
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อู้อู้อู้ลีโอซีซั่นเรียบร้อยหนึ่งทีครับผม
โอ้เอ้ยใครวะน่ะใครวะน่ะใครวะน่ะพุ่งมาใครกู
เละ
อันต้าแมนครับอุล
ฟันด้วย
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนยังไงอุลต
ตร้าแมน
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนไอ้สัตว์
ร้าแมนอุลตร้าแมนโอ้
แมนปิด
ปล่อยพลังปล่อยพลังมึงดิไอ้เหี้ยปล่อย
ไถเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
พลังไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันยังคาวได้เหรอ
กูตั้งไปไหนแล้ว
เฮ้ยฝั่งมันยังคาวได้เหรอ
ปล่อยพลังดิปล่อยพลังไอ้
มึงดูไอ้ออตู้ออตู้ออตู้
เหี้ย
เอาตู้
ไอ้เหี้ยออโต้
ไม่เอาตรงๆไม่มีใครสังเกตไอ้ตู้เลย
ไอ้เหี้ยปล่อยมันไป
ไอ้เหี้ยมึงดูแม่งไปนู่นแล้วแต่ดูดิไปนู่นเลย
ไม่ใครสังเกตไอ้ตู้เลยเอาตรงๆ
มัน เป็นบุคคลในตำนานไปแล้วตอนนี้ปล่อยมันไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเริ่มยิงเสาเราแล้วอ่ะเราทำไงดีวะ
เฮ้ยเ
ก็รีบเกิดกันสิเฮ้ยไอ้ก่อนเนอะ
ราก็ใช้สูตรเดฟบ้านดิเพื่อน
เดฟบ้านยังไงวะ
เด็บบ้านเด็บบ้าน
เราใช้สูตรเดฟบ้าน
กูจะเดฟยังไงกูถามเลย
เด็บหน่อยเด็บหน่อยเด็บหน่อยเว้ย
เดฟไง
เด็บหน่อยเด็บหน่อยเด็บหน่อย
เด ฟไงสัตว์ กูถามว่ามันจะกูเดฟยังไง
ฮะ
เด็บหน่อยเด็บหน่อย
ออกเขียวออกเขียวออกเขียว
โอเคโอเค
ออกเขียวออกเขียว
ออกเขียว
ออกเขียว
มึงไปซื้อเขียว
ไอ้สัตว์มึงออกวินบล็อกใหญ่ก่อนมึงต้องออกมึงต้องออกเคนทูโร่ก่อน
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยมึง ไอ้พวกไอ้เหี้ยไอ้กระต่ายใครเล่นกระต่ายวะ
ไอ
มึง
MC แมกนีเซียมเอ้ยไม่ใช่
MC
อีกนานอ่ะ
แมกนีเซียมพ่อไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่
MC แมคโดนัลล์
กูยิ่งไม่อยากนึกถึงตารางธาตุอยู่อย่ามายุ่งกับกู
MC แมคโดนัลล์ไอ้เหี้ย กูเพิ่งต้องไปเนี่ย MG แมกนีเซียม
โอ๊ยเหี้ย
อ๋อเย็ดเหี้ยเลยเหรอเฮ้ยไม่ดีมั้ง ฉันนั้นไม่ใช่คนเธอ
เอ้ยคุ้มกันดีคุ้มกันดีคุ้มกันดี
อยากเจอ
แมวเหรอไอสัตว์
ก่อนมันกลับมานี่ไอ้มันกลับมานี่
แมวเหรอสัตว์แมวเหรอสัตว์
เย็ดเย็ดเย็ดทองดีโดนแดก
ไหน ยังไง
กลับมานี่ก่อน
แล้วทองดีโดนแดกไปแล้ว
ยังไง
มา
โดนสองไว้โดนสองเว้ย
ยังไงไอสัตว์
อะไรของมึงอัดทองกูมาให้ทองกูมา
ยังไงอะสัตว์ ยังไงอะสัตว์ฮะ
เออ มึงไป
ยังไงอะสัตว์ยังไงอะ
แล้วเบื่อ
เอากูวะ
เอาดิเอาดิเออเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาซับกูเยอะมึงยังไงอะสัตว์ฮะ
เย้
โอ้ยเก็บทั้ง
ยังไงอะสัตว์
สวยงาม
ทีมเลยโอ้โห
เอาดิเอาดิบุกดิบุกดิเอาดิ
มึงรู้จักดักเน็ตน้อยไปแล้วไปลุย
อุ้ยสัตว์อุ้ย
ขึ้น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 
โอ้ไอ้เหี้ยดู
เฮ้ย
เหี้ยโวย
เร็วเร็วไอ้เหี้
กู
ยาให้
ยใครมี DM ไอ้สัตว์ใครมีไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอา DM มา กูไม่ได้ DM มา
มีไหมมีไหมมี
เฮ้ยกูเจอตัวเหี้ยอะไรมากูไม่สู้แล้วกูไปแล้วไม่สู้ไม่สู้
ทีละเสาไอ้สัตว์ทีละเสาทีละเสา
ไม่ใช่แค่เสาแล้วตอนเนี้ย
อย่าเดี๋ยว แมวอยู่ไหนแมว
ไม่ใช่แค่เสาแล้วแมว
แมวแมวอ่ะมึง
อู้ยาทองเฮ้ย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 
ยาทองเหรอไอสัตว์ยาทองเหรอไอสัตว์ฮะ
โอ้โหนี่ไงยาทองท็อปท็อปนี่ไงสัตว์ยาทอง
มึงยาทองใช่ไหม
เย็ดเย็ดเย็ดน้อง
เอาดิสิครับ
โอม
ไปก่อนแทงเสาก่อนแทงเสาไป
เนี่ยกูแทงได้แค่ประมาณตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมีโลกวิ่งอยู่กูหาอะไรวะไปดิไอสัตว์
เออว่ากูลืมไปเลยว่าเคยมีกูขึ้น กูขอโทษแทงแล้วไอ้เหี้ยมันปวกูไอ้หนังหมาเอ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวปล่อยยาให้ ปล่อยให้ปล่อยยาเรื่อยให้ระหว่างทางไปเลย โชคดีมีกระต่ายเพชรไม่ค่อยดีก็ได้
ทำไมกล้วยเรารู้สึกมันแหลกๆกว่า600นี่
โอ้ยเหี้ยกวินตาย <laughs> กวินตาย
นี่ไงแบบชมกล้วยทีนึงแม่ง
เอาทีละเสาทีละเสาทีละเสาค่อยๆแยบค่อยๆแยบ
ไอ้เหี้ย ชมทีนึงแม่งลงไปนอนเลยสัตว์ เหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอ อะหมาไอสัตว์
อุ้ยเชี่ยตาย
ไม่รู้อะแต่
เชี่ยโดนป้อม
อ้าวสัตว์
ใครตายไม่รู้แต่กูเจออาฟูอะ
เฮ้ย เออตีป้อมไปเลย เอาเลยไม่ใช่เลย
กูเจอไอ้เหี้ยฟูวิ่งไปนู่นแล้ว
ไม่ใช่เลย
<laughs> ไอ้เหี้ยฟูวิ่งไปนู่นแล้ว
เฮ้ยได้ตอนนี้ดูไหนไอ้ฟูยเหนือ
มีหมามาว่ะมีหมาว่ะ
ฟูยไหนตอนนี้ฟู
เฮ้ยกูบอกแล้วได้กดแน่หุ่นนะรอบเนี้ย <laughs> เราพลังเราโอโตบอท
เออรอบเนี้ยมีได้กดอ่ะ
เฮ้ยใช้หุ่นบ้างดิ
พลัง
โอ้ย
หุ่นฟรีอ่ะ
เราโอโตบอททั้งหลาย
เอาดิพังเสามันไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
กดหุ่นสิกดหุ่นกดหุ่น
เฮ้ยเอาหุ่นฟรีดีกว่าเว้ย
เฮ้ยไอ้หิวเลือดหน่อยดิลิง
สิ
<laughs> ไอ้
เออตายห่าวแล้วเสาหนึ่ง
ไม่มีเฟซนะ มีแก่แต่กูไม่มีเฟซนะ
ก็ใส่ประดับรีเลือดสิครับเพื่อนเพื่อน
กูใส่อยู่เพื่อนกูใส่อยู่
เอ้ยก่อน
เฮ้ยก่อน
เอ้ยไม่ใช่ใช่ขอซับไก่
ให้กูแก่ลงมาไม่มีเฟซนะ
ซับตายห่าเลยกูกดไปแล้ว
นั่นอย่างตัว
มีวานว่ะมีวานว่ะ
แต่กูแก่ลงนะเฟซไม่มี
มีวานเหรอคิโยกลับบ้านไปเปลี่ยนวานมา
ไม่มีวานคุณกลัวอะไร
เอ้ย
มีขาวอยู่
เออเรา มีขาวที่จู้
เฮ้ย
เออว่ะ
รอดดีครับ
กูมีแก่เดี๋ยวกูเอามาให้เอามาช่วย
เอาก็แทงสองมันไปสี
เฮ้ยถอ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 ยกูจับวอลคนิกแล้วถอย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 
เออโอ้คานิกเล็ก
เอ้ยวอลคนิก
เออ
เอาดิเอา
เลยวอล
อยู่
ดิเอาดิ
คนิกเลยวอ
เลย
เอาดิเอาดิก่อนเปิดเขาเออ
ลคนิกเลย ไอ้อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยไอ้เหี้ยข่าวมาข่าวมา
โอ้ยโอ้ยเหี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 ้ย
มันมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คามาแล้วว่ะ
ข้าว
อุ้ยอุ้ยถอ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 ย
คามาแล้วว่ะ
วิ่งวิ่งดิสัตว์
โอ้ยยี่จุกเลย
กูบอกมึงแล้ว
จุดนี้ต้องวิ่งแล้ว
ยิงแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูช่วยเกิดมันกูมีแก
เอ้ยก่อนรอนี่รอแมทแชร์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูดันให้เลย
เออเร็ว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 
แหมไอสัตว์ไถหนีแล้วไปแล้ว
เออมา
ไปแล้ว
เฮ้ย
ตามมา
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งหนีกันสิรอแมทแชร์ก่อน
ไปแล้ว
เรา
เร็ว
แมทแคท
วิ่งหนี
เร็ว
นั่นไงแม่งแมทแคท
เร็วดิสัตว์
มาตาม
กูแล้วเนี่ย
เร็วดิ
เฮ้ย
ไอ้แมสมึงแมสเร็วๆไอ้สัตว์นั่นแหละ
แมทแล้ว
ถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วกู
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้กอนนี่ถอยมาตั้งแต่บ้านเลยจริง
ถ่ายไปแล้ว
มีใครมีใส่เลย
กูถ่าย
เฮ้ยจุก
ใครจะ
ไปแล้ว
พี่
เล่นใส่เลย
ไอ้กอนไททันไททันไอ้กอนไททันไททันเร็วเร็ว
เออยังฉันยังไม่ตาย
เออ
นั่นแหละวงนี้สวยงาม
ฉันยังคงหายใจ
มาดิมาไอสัตว์มา บอกแล้วมึงรู้จักดักเน็ตน้อยไปแล้วไอสัตว์
ไอ้สัตว์ขาวไอ้เหี้ยขาว
เฮ้ยขาวขาวขาวเฮ้ยขาว
อุ้ย ขาวมึงยังไม่ตายอีกไอสัตว์
แล้วเฮ้ย
ยางกูเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ข่าวมึงยังไม่ตายใช่ไหม
อุ้ย
เฮียมึงรอกูแป๊บ
ไม่ชงไม่ชาร์จแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
โอ้ขาวไอ้เหี้ยโอไม่เอาเรื่องว่ะสัตว์
เฮ้ย
เต็มเหมือนเดิมเลย
สัตว์หอนกูหอนกูหอนกู
เฮ้ยมึงกลับมาเดสมาเร็วเดี๋ยวมึงให้ไอ้เหี้ยสเกล
องกลับบ้าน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 
เฮ้ยกลับมาก่อนได้มาก่อนได้
กวินเอาดิไอ้เหี้ยกวินแม่งโอ้ยไอ้สัตว์
ไปไป
ไอ้เหี้ย
มึง
ไป
ไปโฟกัสโลกหอกหักก่อน
จะโฟกัสโลหาพ่อมึงเหรอ
เย็ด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 คุยเราคุยเราเย็ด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 แน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอน
มึงดูไอ้เหี้ยสเกลดิมึงดูไอ้ตัดสเกลไอ้ก็ บ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอขึ้นไปซอฟก่อนแล้วซอฟไหวนะ
เฮ้ ยเดี๋ยว
เออมี
ข่าวมันมา
ของอ่ะไม่มีของ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวลืมอะไรกันไปหรือเปล่า
สับแล้วกูสับแล้ว
นะถึง
ว่า
เย็ดแม่ถึง
ฐาน
มานา
แล้วถึง
แล้วนะ
ยัง
แล้ว
ให้ลงมือใช่ไหม
ไอ้ออโต้ถึงแล้วไอ้สัตว์
ถึงฐานแล้ว
เออมีแกะ
เฮ้ยใช่
อ๋อ
มานาทุกคน
ข้าหมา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 
ตีบ้านเลยไล่ตีบ้านเลยไล่ตีบ้าน
เอ
หมากากหมากาก
เลย
อเยอะเยอะเยอะ
หมากากข้าข้าข้าเร็ว
เอาพูดอย่าตาย
เยอะเยอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
นะมึงอย่าตายมึง
เออ
เดี๋ยวรอ
อย่าตายพอ
กูไล่ตีบ้าน
ไอ้ฟู่หมากากฟู่ไปเลย
นั่นแหละเอาดิฆ่ามันดิไอ้หนังหมาเนี่ย
เยอะไอ้
เออน่ะไอ้หมากากเนี่ยเออ
โอเคที่บ้านเลยนะ
มึงมี DM ไหมมี DM ไหม
เย็ด มีแกะว่ะ
ไปไหม
เฮ้ย
ไม่มีเลยเนี่ย
โอ้ยไอ้
วะใครมีวานเอ้ยใครมีวานบ้านมาได้ไหม
วาร์ปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
วับไม่ได้ไง ไอ้ขาวเห็นมึงเห็นขาวไหม
ไม่ทำตัวเลือดเลือดน้อยไงขอชุด
ไปไปไปเลยไปละ
โอเคโอ้โห
ไปพี่เอาไปเลย
โอ
อมตะพ่อมึง้ตาย
ไปเลยไปเลย
จบเลย
นั่นแหละโอ้ไม่โดนเหี้ยเอ้ยโดนขาวเว้ยขาว
โอ้อมตะมาอีกแล้วกูถอยแล้วไอ้สัตว์เย็ด
เดี๋ยว
เอ้ยพี่โอม
แม่อมตะตลอดเลย
บักเอ้ยพี่โอมบักมาได้ไหมเนี่ย
รับไม่ได้ครับ
กูไอ้เหี้ยมีกิวลีโอมาสัตว์ไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรีแกะดีกว่า
กูหัวร้อนแล้ว
รีสั่งให้
เฮ้ยใครเล่นแกะกูขอไปรู้เลยดิ
หัว
เฮ้ยเดี๋ยวโอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอจัด
แกะกูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เต้ไปชุดหนึ่งดิ
มเราพร้อมที่จะเปิดพลังเหล่าโอตบอทป่ะ
ไอ้เต้ว่าคอนเต้
ไม่กู
เดี๋ยวเรา
ว่าคอน
ไม่พร้อมกูมานาไม่พอ
เฮ้ยกูก็ไม่พอกูขาด
ไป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 เลย
8
แต่กูเล็งคาวอยู่
ของมึงอะไรเอ้ยเบลูเบลูเบลูนี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวแล้วเป็นตัวบูเลย
เฮ้ยมันมีวิธีให้พออยู่ใครมีลิงวะไอ้
เดี๋ยวเป็นตัวบูให้
นี่ไงไอ้เต้มีลิงอยู่
ลิไอ้เต้เอาลิงมาปั๊มมานา
เต้ได้ตัวกี่มานาไง
เดี๋ยวกูใส่บอกยาให้มา
กระทืบวานเล่นวานก่อนเล่นวานก่อนเล่นวานก่อนเอาวานก่อนเข้า
ไอ้สัตว์กูต้องการเบลู
เฮ้ยเดี๋ยวบอกยาให้เก็บเอานะเดี๋ยวนึง
เออนั่นแหละเร็ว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 โปดีสัตว์โป
เอาดิเล่นวานเล่นวานเอาวานก่อนเอาวานก่อน
เฮ้ยเอาคาวก่อนดิอย่าเอาวานเอาคาวก่อน
ไอสัตว์มันอมตะ
เอาสักตัวหนึ่งเถอะบอลเพิ่งเอามาตักไปอ่ะ
ยิงมาไอ้เหี้ยยิงอิมมาด้วยก็ดี
กูโดนอีกแล้วโอ้โหกูลุยเดี่ยวเลยเหรอเนี่ย
โอ้ตาย ห่านชิบหาย
ยิงอิมมาด้วยก็ดีไอ้สัตว์ยิงอิมมายิงอิมมา
ให้พยายามถ่วงไว้ก่อนนะ
ไปแล้วอุลตร้าแมน
ยัดยามา
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่ง
กูไปแล้ว
ยัดยามา
ตายกัน
ยามายัดยามา เร็วๆยัดยามายัดยา ไอ้สัตว์ยัดไอเอยัดมายัดยามาหน่อย
ฮะ อะไรนะ
ยัดยามา
อ๋อฉีดยาใช่ไหม
ยัดยามาหน่อย เออแล้วอิมด้วยอิมด้วย สัตว์มึงทำไมกับกูไอ้อิมเนี่ย
เฮ้ยค้างเฮ้ยโดนยิง เดี๋ยวค้าง
เฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้วนั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยอะไรล่ะ
skill ที่อะไรหายวะ
เดี๋ยวมึงรอก่อนเดี๋ยวอีกนิดนึง
skill ยาหายหนึ่ง
เหี้ยเอ
ไอ้ฟู่ตีเสาไปฟู่มีอะไรใส่ฟู่เออตีไปตีไป
้ย
สัตว์ SP ไม่เด้งเด้งดิเฮีย
เหี้ยมันมาบ้านแล้วมันมาบ้านแล้วมันมาบ้านแล้ว
นั่นไงโดนแล้วโดน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
แล้วโดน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 แล้ว
กันให้เขาดิ
โดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยวานขาวยังอยู่เห็นขาวไหมกระทืบขาว
กระทืบไปแล้วโอ้ยสัตว์ไอชิบหาย
กูบอกให้กระทืบขาว
โอ้ตายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยรอบนี้ มีมองว่ะบ้านมันเหลือเท่าไหร่บ้านมันเหลือเท่าไหร่
บ้านมันเหลือ 40,000
มันกดก่อนแล้ว
มันกดมาถึงบ้านเราแล้วไอชิบหาย โอ้แม่งกดหุ่นไอพ่อมึงเฮ้ย <laughs> กดบวกไปดิ
เฮ้ย ใครมีลิกิริเตมั่งเหี้ยกูรีสาย
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยโดนลำบัฟไอ้สัตว์
การบินกูแล้ว
ว่าโดนลำบัฟไอ้เหี้ย
<laughs> โดนเราตัวบอทนำมา
กูรีสายการบินแล้วไอ้เหี้ย
สายการบิน
ปงปงไปปงปง
เดี๋ยว กูหมั่นไส้กูรีสายการบินเลยไอ้เหี้ยใครมี
ตู้ยังไงก็ไม่ชนะหรอก
ไหนวะ
ลิกิริเตเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
อ๋อมึงจะรีสายการบินโนบูล่าใช่ไหม
สายการบินโนมูล่าเหรอ
เออ
กูบอกแล้วโอ้ไอ้กอนว่าให้รีสายการบินณบัดเดี๋ยวนี้
โอ้ ย
สัตว์เดี๋ยว
กูจะรีสายการบินไอ้สัส
แข่งที่แข่ งแข่งไปแล้ว
ไปแทงอย่างนั้นอย่าไปแทงอย่างนั้น
ไม่
เฮ้ย
เข้าบ้านดิ
ไหวแล้ว
ดูเลือดเสาเราดิเหลือเท่าไหร่
อุ้ยเหี้ยเงือบเลย
40,000 40,000
พวก
เฮ้ยกิ้งก่าซอยอยู่กิ้งก่าซอยอยู่
แล้วเสามันเหลือเท่าไหร่
อ่ะเอา
กาก่อนเอากิ้งกา
พวกบอมแตกไหมเนี่ย
มันเหลือประมาณ
กา DM เย็ดเปียก
40,000นะ40,000 กว่า
เร็วๆ กา DM ซอยเอ้ยขาวขาวขาวนั่นแหละขาวเอา
เฮ้ย แล้ว
พยายาม
ดิเอาดิ
บ้านเรา
ทำอยู่เนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เหลือเท่าไหร่ บ้านเราเหลือเท่าไหร่
เออนั่นแหละเละเออ
บ้านเรา30,000เลย30,000
ขาวไม่ตายขาวเหลือ
ไปได้อยู่
ตอนนี้เหลือ
58 เหลือ 58
ต้องไป
40,000แค่ 30,000แล้ว
เหลือ 58ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมาบ้านหลังหมาบ้านหลังหมาบ้าน
เออนั่นแหละ
เขาเรียกหมาบ้าน
เอ้ยแมงมาจากไหนวะ
เออวานไอ้
เอ้ยแมงมัน
เฮ้ย
เหี้ยวาน
อมตะ
เอ้
หายแล้วไง
ยมันกดกาเลยกดกาคนหนึ่ง หน้ากากันน่ะกามาตาคนแม่
สัตว์มึงหุ่นใช่ไหมเดี๋ยว มึงหุ่นใช่ไหมคิดว่ามึงมีคนเดียวไอ้สัตว์
ใครมี
เอ้ยถ้าใครมาบ้านช่วยมาบ้าน
ตอนเนี้ยใครมีตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยหุ่นเอ้ยเดี๋ยวเราเล่นหุ่นดีกว่า
หน่อยเร็ว ตั้งมาบ้านหน่อย
เล่นหุ่นก่อน
เล่นหุ่นดีกว่าวะ
ไปหุ่นก่อนไปหุ่นก่อน
เอ้ยมีหุ่นกันไหมเนี่ย
แม่ง
เอ้ยคิดว่ามึงมีคนเดียวใช่ไหมหุ่นนะฮะ
แหลกปะ เอ้ยไถเอ้ย
มากดใช้เลยกดใช้เลย
เอ้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอ SP ไอ้กูขอมานาก่อน
แหลกชิบหายเลย
ไอสัตว์ตัวนั้นของกูอย่าแย่งกู
ใช้มั่งเลย เฮ้ยเหี้ยวิ่ง
โอ้ย สัตว์แหลก
เฮ้ย
บ้านเราเหลือ30,000บ้านเราเหลือ
โอ
อุ้ยเหี้ย
30,000อุ้ย
้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอหัวควย 90มานากู
ไปไปแพ้แพ้แพ้
ตู้ระวังระวังระวังคาวมันเกิดนะเว้ยมึงฆ่าคาวมันให้ได้อะมันจะเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลย
จัดการแม่งก่อน
เฮ้ย
เหี้ย
กายิงกายิงกาเนียนยิง เฮ้ยเหี้ยกาเนียนยิงไหน
โอ้แม่งซับลิงเหรอ
เป็นฮาอะไรเนี่ยโอ้ยหลุด
ทำไมซับลิงทำไม
กานี่มันชุดเลย
โอ้ต้องอัดใหม่ ชิบหายเมื่อกี้
หายเลยโอ้ยแหลก
ชิบหายแล้วเมื่อกี้เฮ้ยไม่เป็นไรมันยังไม่เอาบ้านหุ่นไม่เอาบ้านโอ้ยแม่งเดินไปเอาแล้วแม่งเดินไปเอาแล้ว
บ้านเหลือเท่าไหร่บ้านเหลือเท่าไหร่
ชิบหายบ้านเราเหลือ18,000เอ้ยหุ่นไม่เอาบ้านหุ่นมันไม่เอาบ้านเอ้ยเอาเหยียดแม่ดีดีดีเดี๋ยวกูกดหุ่นบวกเลย อาฟูยังไงเนี่ยอาฟู บ้านมันเหลือเท่าไหร่บ้านมันเหลือ
เดี๋ยว
ฆ่ากาก่อน
โอ้ยลงมามันลง
ไม่มีมันมาใช้
ฆ่ากาก่อนเอกระทืบกา
เอกระทืบกาเอ
กระทืบกา
ก่อนกาก่อน มึงเห็นกาข้างหน้า
ไม่ลงมา
ไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ชิบหายมึงเดินออกมาได้ไหม โอ้ตายตายตาย
โอ้นั่นแหละนั่นแหละอย่าเพิ่งไปบุก
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยล้มไม่ตายโอ้ยแม่งจะกระทืบแล้ว
บ้านเหลือ40,000
สัตว์เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย4,000เนี่ย
แคนเซิลไป
เอากาก่อนไอ้สัส โอ้ย
ไก่ฟรีเลยไอ้งานนี้
โอ้ชิบหายแล้ว ไม่น่ารอดว่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูสายการบินกูยังอยู่
900ว่ะ
แพ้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 
เหี้ยถ้าสายการบินกูยังอยู่นะมึง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมาเหี้ยหยงด้วยเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมา ได้ขี่น้ำไอ้สัตว์
มึงใจเย็น
ๆกูหัวร้อนใครมีลิกิวลิเตมั้ง
จริงไงไอ้เหี้ยหมานะปากดีชิบหายเลยสัตว์
หมดยังหมดยังหมดแล้วนะก็ วันนี้ก็ ฝนหัวทุย
ใครมีมั้ง
หัวทุยหัวโจของเราก็ แพ้รับขับ <laughs> ก็วันนี้ก็ ขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ
หัวร้อนไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งจบไอ้สัตว์
อะไร
กูถามก่อนใครมีลิกิวลิเตจะมาให้ผมมั่งครับผมจะรีสายการบินโนมูระแอร์ไลน์ครับผมกรุณาบริจาคผมมาเลยนะครับผม
อ๋อเบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อ
มาติดต่อนะครับผม เอ้ยกาลิน่าดีกว่า
กาลิน่า
ของ BNK 2 ดาวก่อนนะครับผม แล้วก็มีจุบุจุบุข้างหลัง
จุบุจุบุจุบจุบนะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตาม subscribe นะครับผมและแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณมากครับผมสำหรับ
อย่าลืมนะครับผมใครมีรีคิวรีเต
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงแป๊บนึงเดสัตว์
บริจาคผมมาหน่อยนะฮะ
<laughs> มึงจะอะไร
แต่กู
ทำไมพวก
กับรีกิว
กำลังขอ
มึงบ้า
รีเตวะ
บริจาคอยู่มึงทำไม
กล้องอยู่แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยออกกล้องเหรอไอ้สัตว์ฮะ
กู
ไอ้
ก็
กำ
เหี้ย
ลังขอบริจาคอยู่มึงทำไม
บริจาคอะไรเลยมึงไม่ต้องบริจาคหรอกเงิน
บริจาครีคิวรีเต
ดิวไร้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้ยในอู้ในคลังมึงเงินเยอะแยะ
เดี๋ยวเหี้ย
ครับก็สำหรับเพจ
นะ
Darknet TV นะครับและเพจ Bunny King ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามถูกใจด้วย
มึงใครเนี่ย มึงคิดว่ามึงเก่งมากมั้ยเนี่ยมึงเพจมึงเพจอะโอ้
อะไรมึงทำไมอ่ะก็กูเพิ่งสร้างมึงเป็นที่อะไรมึงยังไงมึงยังไงมา18กับกูดีกว่าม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 า
มึงทำไมมึงยังไงเนี่ย มึงยังไงมึง ทำไม
มามึงมา 18กับกูมา
มึง ทำไมมึงทำไมมึงทำไม
มากูขี่แล้วมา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  มา18
เคยเห็นอยู่ดีบีตั้งตักบีตั้งตักคีโออะไร
มาเร็วๆมา18แล้วมาขี่แล้วขี่แล้วขี่แล้วมา
เสือกเหี้ยมึงเสือกเหี้ยมึงเสือกเหี้ย
โอ้ยอะไรวะกล้าเปล่ากล้าเปล่า
มึงทำไม
กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
มึงยังไง
ไม่กล้าไม่กล้าไอ้หัวร้อนหัวร้อน
กูไม่ได้ดีเกินแบบนี้แต่พูดแบบ เพื่อ
แล้วมึงเป็นหาอะไรกันครับ เป็นหาอะไร
ก่อน
จ้ะ
108 108ป่ะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วยหน่อย